เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 58 หน้า 215 ถึงหน้า 220 โรมชาดกว่าด้วยอาชีวกเจ้าเล่ห์ดูก่อนปักสีผู้มีขนปีกเมื่อเรามาอยู่ในถ้ำแห่งภูเขานี้กว่า50 ปีนกพิราบทั้งหลายมิได้รังเกียจเป็นผู้มีจิตเยือกเย็นเป็นอย่างยิ่งย่อมพากันมาสู่บ่วงมือของเราในกาลก่อนดูก่อนท่านผู้มีอวัยวะคดบัดนี้นกพิราบเหล่านั้นคงจะเห็นอะไรกระมังจึงใคร่จะพากันไปเสพอาศัยซอกภูเขาอื่นนกเหล่านี้ครั้งก่อนย่อมสำคัญเราอย่างไรบัดนี้ย่อมไม่สำคัญเราอย่างนั้นหรือ นกเหล่านี้พลัดพรากไปนานแล้วจำเราไม่ได้หรือว่าเป็นนกใหม่จึงไม่เข้าใกล้เราพวกเราเป็นผู้ไม่หลงไหลรู้อยู่ว่าท่านก็คือท่านนั่นแหละพวกเราเหล่านั้นก็ไม่ใช่นกอื่นก็แต่ว่าจิตของท่านเป็นจิตประทุษร้ายในชนนี้ดูก่อนอาชีวกเพราะเหตุนั้นพวกเราจึงหวาดกลัวท่านจบโรมชาดกที่7อรรถกถาโรมชาดกที่7พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปรารภความตะเกียกตะกายเพื่อจะปลงพระชนพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่าวัสสานิปัญญาสะสมาธิกานิดังนี้เรื่องปัจจุบันมีเนื้อความง่ายทั้งนั้นส่วนเรื่องอดีตมีดังต่อไปนี้ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีพระโพธิสัตว์เป็นนกพิราบอันนกพิราบเป็นอันมากห้อมล้อมสำเร็จการอยู่ในถ้ำแห่งภูเขาในป่ามีดาบสรูปหนึ่งเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยอาจาระมารยาทเข้าไปอาศัยปัจจันตคามแห่งหนึ่งสร้างอาสมบทอยู่ในที่ไม่ไกลจากที่อยู่ของนกพิราบเหล่านั้นสำเร็จการอยู่ในบรรพตคูหาพระโพธิสัตว์มายังสำนักของดาบสในระหว่างไม่ขาดฟังสิ่งที่ควรฟังพระดาบสอยู่ในที่นั้นช้านานแล้วหลีกจากไปครั้งนั้นชฎิลโกงคนหนึ่งได้มาสำเร็จการอยู่ในบรรพตคูหานั้นฝ่ายพระโพธิสัตว์อันนกพิราบทั้งหลายแวดล้อมเข้าไปหาชฎิลโกงนั้นไหว้แล้วกระทำปฏิสันถานเที่ยวไปในอาสมบทหาเหยื่ออยู่ในที่ใกล้ซอกเขาในเวลาเย็นจึงบินไปที่อยู่ของตนดาบสโกงอยู่ในที่นั้นได้50 กว่าปีครั้นวันหนึ่งชาวบ้านปัจจันตคามได้ปรุงเนื้อนกพิราบถวายดาบสโกงนั้นดาบสโกงนั้นติดใจด้วยตัณหาความอยากในรสแห่งเนื้อของนกพิราบนั้นจึงถามว่านี่ชื่อว่าเนื้ออะไรได้ฟังว่าเนื้อนกพิราบจึงคิดว่านกพิราบจำนวนมากมายังอาสมบทของเรา เราฆ่านกพิราบเหล่านั้นกินเนื้อจึงจะควรชฎิลโกงนั้นจึงนำเอาข้าวสารเนยใสนมส้มนมสดและพริกเป็นต้นมาเก็บไว้ส่วนข้างหนึ่งเอาชายจีวรคลุมค้อนนั่งคอยดูพวกนกพิราบจะมาอยู่ที่ประตูบรรณศาลาพระโพธิสัตว์ห้อมล้อมด้วยนกพิราบบินมาเห็นกิริยาชั่วร้ายของชฎิลโกงนั้นจึงคิดว่าดาบสชั่วร้ายนี้นั่งด้วยอาการอย่างหนึ่งผิดสังเกตชรอยจะได้กินเนื้อสัตว์ผู้มีชาติเสมอกับเราบ้างแล้วกระมังเราจักกำหนดจับดาบสโกงนั้นจึงยืนอยู่ในที่ใต้ลมสูดดมกลิ่นตัวของดาบสนั้นรู้ได้ว่าดาบสนี้ประสงค์จะฆ่าพวกเรากินเนื้อไม่ควรไปยังสำนักของดาบสนั้นแล้วพานกพิราบทั้งหลายถอยกลับออกมาดาบสเห็นนกพิราบนั้นไม่มาจึงคิดว่าเราควรกล่าวมธุระกถาถ้อยคำอันไพเราะกับนกพิราบเหล่านั้นแล้วฆ่านกพิราบที่เข้าไปใกล้ด้วยความคุ้นเคยแล้วกินเนื้อจึงได้กล่าวคาถาสองคาถาเบื้องต้นว่าดูก่อนปักสีผู้มีขนปีกเราอยู่ในถ้ำแห่งภูเขาศิลามากว่า50 ปีนกพิราบทั้งหลายก็มิได้รังเกียจมีจิตเยือกเย็นอย่างยิ่งย่อมพากันมาสู่บ่วงมือของเราในกาลก่อนดูก่อนท่านผู้มีอวัยวะคดบัดนี้นกพิราบเหล่านั้นคงจะเห็นเหตุอะไรกระมังจึงเป็นผู้ขวนขวายพากันไปเสพอาศัยซอกเขาอื่นย่อมไม่สำคัญเราเหมือนก่อนหนอหรือว่านกเหล่านี้พลัดพรากไปนานจึงจำเราไม่ได้หรือนกเหล่านั้นไม่ใช่นกเหล่านี้จึงไม่เข้าใกล้เราบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสมาธิกานิตัดบทเป็นสมะอธิกานิแปลว่าเกินจำนวน50ปีบทว่าโรมกะแปลว่าผู้มีขนงอกขึ้นดาบสโกงเรียกพระโพธิสัตว์ว่าปาราวตะเพราะมีเท้าแดงมีวรรณะเสมอด้วยแก้วประพานอันเจียระไนดีแล้วบทว่าอสังกมานาความว่าเมื่อเราอยู่ในบรรพตคูหานี้เกิน50ปีอย่างนี้นกเหล่านี้ไม่ได้กระทำความรังเกียจเราแม้แต่วันเดียวเป็นผู้มีจิตเยือกเย็นอย่างยิ่งเมื่อก่อนย่อมมาสู่บ่วงมือของเราอันโอกาสช่องว่างที่เหยียดมือออกบทว่าเตธานิตัดบทออกเป็นเตอิธานิแปลว่าบัดนี้นกเหล่านั้นดาบสโกงเรียกพระโพธิสัตว์ว่าวังกังคะผู้มีอวัยวะคดก็นกแม้ทุกชนิดเรียกได้ว่าวังกังคะผู้มีอวัยวะคดเพราะในเวลาบินทำคอเอี้ยวบินไปบทว่ากิมัตถังความว่าเห็นเหตุอะไรบทว่าอุสุกาได้แก่เป็นผู้ระอาใจ บทว่าคิริกันทรังได้แก่ซอกเขาอื่นจากภูเขาบทว่ายะถาปุเรความว่าเมื่อก่อนนกเหล่านี้ย่อมสำคัญเราว่าเป็นที่เคารพเป็นที่รักฉันใดบัดนี้ย่อมไม่สำคัญฉันนั้นหนอท่านแสดงความหมายว่านกเหล่านี้เห็นจะสำคัญเราอย่างนี้ว่าแม้ดาบสที่เคยอยู่ในที่นี้มาก่อนเป็นคนหนึ่งดาบสนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งคือคนละคนกันด้วยบทว่าจิรัมปวุฏฐาอถวานะเตอิเมนี้ดาบสโกงถามว่านกเหล่านี้พลัดพรากไปนานเพราะระยะการนานล่วงไปจึงได้มาจึงจำเราไม่ได้ว่าดาบสนี้ก็คือดาบสรูปนั้นแหละหรือว่านกเหล่าใดมีจิตสนิทในเรานกเหล่านั้นไม่ใช่นกเหล่านี้คือเป็นนกพวกอื่นจรมาด้วยเหตุนั้นนกเหล่านี้จึงไม่เข้ามาใกล้เราพระมหาสัตว์ได้ฟังดังนั้นจึงหันกลับมายืนกล่าวคาถาที่สามว่าพวกเราเป็นผู้ไม่หลงไหลรู้อยู่ว่าท่านก็คือท่านนั่นแหละพวกเรานั้นก็ไม่ใช่นกพวกอื่นก็แต่ว่าจิตของท่านคิดประทุษร้ายในชนนี้ดูก่อนอาชีวกเพราะเหตุนั้นพวกเราจึงหวาดกลัวท่านบรรดาบทเหล่านั้นบทว่านะมะยังสัมมุนหาพวกเราเป็นผู้หลงไหลคือประมาทมัวเมาก็หามิได้บทว่าจิตตัญจะเตอัสมิชเนปทุตถังความว่าท่านก็คือท่านแม้เราก็คือนกเหล่านั้นยังจำท่านได้ก็อันหนึ่งแลจิตของท่านประทุษร้ายในชนคือเกิดจิตเพื่อจะฆ่าพวกเราบทว่าอาชีวกได้แก่ดูก่อนดาบสชั่วผู้บวชเพราะเหตุต้องการเลี้ยงชีพบทว่าเตนะตังอุตตสามะความว่าเพราะเหตุนั้นเราจึงสะดุ้งกลัวท่านไม่เข้าใกล้ดาบสโกงคิดว่านกเหล่านี้รู้จักเราแล้วจึงขว้างค้อนไปแต่ผิดจึงกล่าวว่าจงไปเถิดนกผู้เจริญเราเป็นผู้ผิดเสียแล้วลำดับนั้นพระโพธิสัตว์จึงกล่าวกระดาบทโกงนั้นว่าเบื้องต้นท่านผิดเราก่อนแต่ท่านจะไม่ผิดพลาดอบายทั้งสี่ถ้าท่านจักอยู่ในที่นี้ต่อไป เราจักบอกชาวบ้านว่าดาบทนี้เป็นโจรแล้วให้มาจับท่านไปท่านจงรีบหนีไปเสียครั้นคุกคามดาบทนั้นแล้วก็หลีกไปฝ่ายชฎิลโกงไม่อาจอยู่ในที่นั้นได้ไปที่อื่นพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประกาศสัจจะสี่แล้วทรงประชุมชาดกว่าดาบทโกงในครั้งนั้นได้เป็นเทวทัตในบัดนี้ดาบทผู้มีศีลรูปก่อนในครั้งนั้นได้เป็นพระสารีบุตรในบัดนี้ส่วนหัวหน้านกพิราบในครั้งนั้นได้เป็นเราตถาคตฉะนี้แล จบอรรถกถาโรมชาดกที่ 7